ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกที่อยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้แนวทางที่วางไว้ให้ภายในครอบครัว สาม ตัวเต็มๆเลย มีทั้งตัวนี้ตัวเต็งสกอร์สูงบาเลนเซียบาสเกตให้ไปต่อทางด้านบาเยิร์นมิวนิกและให้ไปต่อด้านปารีสเป็นบาสยุโรปเมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับใครที่ไปตามด้วยกันนะครับ และใครอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันง่ายๆเลยนะครับ แอดไลน์มาที่ แอท พีโปแลนด์ แล้วก็ เอ ไอ เจ็ด เข้ามาอยู่ในครอบครัวไผ่ทรีพ้อยต์ได้อะไรบ้าง ได้รันบาสกันตลอดลุ้นบาสกันตลอดนะครับ มีปัญหาติดขัดอะไรครับ สามารถติดต่อไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ครับ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีบาส NBA แข่งขันกันทั้งหมด หนึ่ง คู่ เดินทางมาสู่นัดชิงชนะเลิศของสายตะวันตกและสายตะวันออกแล้วนะครับ อินเดียนาเพเซอร์จะสู้กับโอเคซีได้อย่างสนุก และจะแพ้ไม่เกิน สิบ แต้มทุกจะจัดขัดใจสวนกับแนวทางที่ไผ่ทรีพ้อยต์ได้คิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะมาให้ อย่าลืมครับ มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แอดไลน์มาที่ แอท พีโปแลนด์ แล้วก็ เอ ไอ เจ็ด ย้ำอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้จะไม่ทิ้งสมาชิกในครอบครัวไปไหน อยู่ด้วยกันแบบนานๆเลยนะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ